แนะนำเลยครับผมสำหรับใครที่อยากจะมีโรงหนังไว้ที่บ้าน ตัวนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์ขนาดมินินะครับสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi สองจุดสี่ และ Wi-Fi ห้าจี ได้ เอาไว้ดูคอนเทนต์ดูการ์ตูนที่เราชื่นชอบครับผมสำหรับภาพถ้าอยากให้ใหญ่เราก็ถอยโปรเจคเตอร์ออกนะครับถ้าอยากให้เล็กเราก็ขยับเข้านะและตัวนี้จะมีลำโพงในตัวนะครับเราไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะเราใช้ลำโพงในนี้ได้เลยนะครับสำหรับองศาเขาสามารถปรับได้นะครับปรับขึ้นไปดูบนเพดานก็ได้นะเรียกได้ว่านอนดูกันชิวๆเลยครับผมแล้วแต่เราชอบเลยนะขนาดของเขาก็เล็กๆครับผมพกพาง่ายขนาดเท่าแก้วเยติเองครับผมเอาไว้ดูนอกสถานที่ช่วงปีใหม่ดูฟุตบอลกับเพื่อนๆก็ได้นะครับสำหรับใครที่สนใจพิกัดผมหามาให้แล้วนะครับกดสั่งซื้อและเลือกเป็นเก็บปลายทางได้เลย